สวัสดีครับ FC ทุกท่านและลูกศิษย์ลูกหาทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง กาหยอดน้ำมันนะครับ ตัวนี้คือกาหยอดน้ำมันนะครับ ที่ ช่างทั่วๆไปเขาจะเอามาใช้เป็นตัวตวง น้ำมันคอมแอร์นะครับ ในกาหยอดน้ำมันนี้มันก็จะมีขีดฉีดอยู่นะครับ มีขีดฉีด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 ที่นับได้นี่7ขีดนะครับ7ขีด แต่ละขีด มันมีความหมายว่าอย่างไร วันนี้ผมจะ มาพูดให้ฟัง อาจารย์จะมาพูดให้ฟังว่า แต่ละขีดมันมีความหมายว่ากี่ซีซีกี่ซีซีนะครับ เพื่อเราจะได้ไปใช้อย่างถูกต้องนะครับ ขีดที่1มันมีความหมายว่ากี่ซีซีขีดที่2มีความหมายว่ากี่ซีซี ขีดที่3มีความหมายว่ากี่ซีซีขีดที่4มีความหมายว่ากี่ซีซีขีดที่5มีความหมายว่ากี่ซีซี ขีดที่6มีความหมายว่ากี่ซีซีขีดที่7มีความหมายว่ากี่ซีซีนะครับแต่ขีดที่7เขามีความหมายอยู่แล้วก็ตี ความหมายไว้แล้วครับว่า160ซีซีนะครับมีขีดฉีดอยู่นะครับขีดฉีดขีดที่1ข้างล่างเนี้ย แล้วมาขีดที่2ขีดที่3ขีดที่4นะครับก็จะเห็นนะขีดฉีดอยู่เนี่ยขีดฉีดอยู่ในตาเนี่ย ในกา หยอดน้ำมันนี่คือตัวนี้คือกาหยอดน้ำมันนะครับ แต่ช่างแอร์ส่วนใหญ่ก็จะเอามา ตวงน้ำมันคอมแอร์นะครับ ตวงน้ำมันคอมแอร์แล้วใส่กับคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ แต่ละขีดมันก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่ามันจะ รูปลักษณะของมันก็จะ ใหญ่ขึ้นมาหาเล็กนะครับ ข้างล่างมันจะใหญ่กว่า ข้างบนมันจะเล็กกว่านะครับมันจะ ใหญ่ก็ค่อยแคบลงแคบลงนะครับ เป็นรูป เรียวๆ อย่างนี้นะครับ รูปแบบนี้นะครับ ข้างล่างมันจะใหญ่พอใหญ่ไปเล็กมาเรื่อยๆเล็กขึ้นมาเรื่อย ความหมายของขีดแต่ละขีดมันจึงไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเราตวงน้ำมันมันก็จะซีซีมันก็จะต่างกันนะครับ ซีซีจะต่างกันแต่ละขีดแต่ละขีดซีซีก็จะต่างกันมันต่างกันแบบไหนไปดูครับ